สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ พบกับคำนางในช่องคำนาง Story กับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง เถียงนาน้อยในฝันนะคะ ตอนนี้เรามาดูความคืบหน้าใน อี พี ยี่สิบสอง ว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะ และก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันก่อนเลยค่ะว่าความคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วไปกันเลยมาค่ะทุกคนคำนางจะพาทุกคนไปดูความคืบหน้า ของการทำเถียงนาน้อยในฝันของคำนางกับสามีนะคะ ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูว่าถึงไหนกันแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเอ่ย อ่าเมื่อวานนี้นะคะ อี พี ที่ผ่านมานะคะการ ตีฝ้า รอบนอกยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ วันนี้ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางน่าจะเสร็จวันนี้นะคะ ตีฝ้ารอบนอก <laughs> โอ้ อันนี้มีหญิงเดียวนะคะ ในในในงานก่อสร้างนี้มีหญิงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ เป็นผู้หญิงนะคะ สวยสุดที่นี่เลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูว่างานต่อไปคืองานอะไรที่มีเพิ่มใน อี พี นี้ก็คืองานทาสีนะคะ งานนี้นอนทำโคตรสบายเลยค่ะทุกคน <laughs> นอนทำนะคะ นั่งทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันพื้นที่แคบแคบนะคะ งานสบายค่ะ งานสบาย นะคะ ต้องนอนทำกันเลยทีเดียว ไม่นอนทำไม่ได้นะคะ อันนี้เป็น ทาสี สีอ่าฝ้าด้วยนะคะทาฝ้า พอเราตีฝ้ารอบนอกเสร็จก็มีการทาสีเนาะ ช่างก็นอนทานะคะอย่างโก้เลยทีเดียว ถ้ามีหมอนด้วยนี่จะช่วยให้ไม่เมื่อยคอนะคะทุกคน อ่านี่ค่ะ ฝั่งทางด้านนั้นก็ตีฝ้าเก็บงานของการตีฝ้านะคะ กำลังรอบตัว ตัวตัวบ้านตัวนี้นะคะ ตัวบ้านตัวนี้อ่ะ มาดูผลงานที่เสร็จเมื่อวานนี้ในการตีฝ้าแล้วก็มาดู นี่ อืม ที่ตีฝ้าเมื่อวานนี้นะ พอตีฝ้าเสร็จก็ทาสี สีจะเป็นดอกขาวนะคะ อืม นี่เลย ต้องได้นอนทำนะคะ งานสบายค่ะ นอนทำก็ได้นะคะ นั่งทำไม่ได้ค่ะ ปิ้ว อันนั้นก็มี ทาสี ไม้เชอร่า เป็นสีเทาเข้มนะคะ นี่ ช่างกำลังนั่งทำอย่างโก้ๆเลยนะ นี่เป็นไง อันนี้ก็เป็นการทาสีไม้ฝาเชื้อราที่เป็นไม้ฝาเชื้อราโชว์ด้านหน้านะคะ เป็นสีเทาออกเข้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านเป็นทรงรอบเนาะปูนเปื่อยนะ อ่า ส่วนสองคนนั้นก็จะเป็นสองพี่สองคนช่างสองคนนั้นก็จะเป็นเก็บงานตีฝ้านะคะ ฝ้าเนี่ยที่มาเห็นเปื้อนๆก็จะมีการทาสีด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ไงล่ะคะ งานวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็สี่โมงแรงแล้วนะคะ ค่อนข้างครึ้มนะคะ เราจะไปสอบถามเจ้าของเถียงนานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ มาดูงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ผลงาน
อืมใช้ได้
ใช้ได้นะคะ ชอบไหมคะ สีเทาเข้มแบบนี้
ก็
ชอบนะคะ อ่า คิดว่าบ้านเถียงนาน้อยเถียงนี้จะสวยไหมคะ
คิดว่าผมคิดว่าสวยอยู่นะ
อ๋อ สวยนะคะ อ่า ก็นะคะ นี่คือเจ้าของเถียงนานะบอกว่าก็สวยอยู่นะคะ เรามาคอยติดตามดูว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างคะ งานวันนี้เป็นงานเหมือนจะไม่ยากนะคะ แต่เป็นงานละเอียดค่ะ แล้วนอนทำแบบ <laughs> เหมือนสบายแต่ไม่สบายนะคะทุกคน ยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ช่างอ่าทีมเจเรียมด้วยนะคะ แล้วก็มาฝากติดตามนะคะ ติดตามรับชม อี พี ต่อไปว่าเถียงนาน้อยแห่งนี้จะเป็นหน้าตายังไงสวยแค่ไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ